ครับ สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอยปกติครับ วันอาทิตย์ที่ 14 กดไลค์กดติดตามครับแม่ย่าพารวย โชคๆ มันๆ ลำๆ รวยๆ ครับ เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับเด้อ อ่ะ มาเบิ่งกันครับมาเลย
52 6 82
ฮานอยปกติครับ อาทิตย์ที่ 14
8 82 บ่ได้ลง 58 29 28 อะไรเลข 16 แม่ลืมลง 16 มันมี 16 อยู่นี่เนาะ กับ 76 ก็บ่ได้ลง 58 16 เอา 78 ไปแล้ว 88
<coughs> ฮานอยปกติครับ กดไลค์กดติดตามครับ ตัวใหญ่ๆ ชี้เป้าให้เห็นชัดๆ ครับ มี 16 29 ครับ 65 78 82 เด้อ <coughs> เลขวิ่ง วิ่งรูดก็ 28 เด้อครับเด้อ มันหมานครับ กดไลค์กดติดตามครับ ช่องแม่ย่าพารวย ฮานอยปกติครับ วันอาทิตย์ที่ 14 โชคๆ มันๆ ลำๆ รวยๆ กันสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้แม่ย่าพารวย ลาไปก่อน สวัสดีครับ